ในช่วงต้นยุคสงครามเย็นสหรัฐอเมริกาต้องเผชิญกับการพัฒนารถถังหนักของฝ่ายโซเวียต เช่น IS-3 ซึ่งมีเกราะหนักและปืนใหญ่ที่ทรงพลัง สหรัฐจึงมีโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนารถถังหนักให้เหนือกว่า หนึ่งในนั้นคือโครงการของ T-58 ที่ใช้ครึ่งหนึ่งของโครงสร้าง M103 Heavy Tank เฮาเดียวกัน พร้อมปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตร และระบบป้อมแบบ Oscillating Turret คือป้อมที่แยกส่วนการยกตัวป้อมบนฐานและส่วนปิดบน เพื่อรองรับขนาดและน้ำหนักของปืน 155 มิลลิเมตร โครงการนี้แม้จะมีศักยภาพสูงแต่สุดท้ายกลับถูกยกเลิกไปในปี 1957 โดยสหรัฐอเมริกา -2 ประวัติความเป็นมา ในวันที่ 18 มกราคม 1952 มีการวางข้อเสนอแนะ Recommendation ว่าให้พัฒนารถถังหนักที่ติดตั้งปืน 155 มิลลิเมตร เพื่อใช้ยิง shell HEAT High Explosive Anti-Tank หรือ HEP HESH High Explosive Plastic High Explosive Squash Head ซึ่งมีจุดเด่นคือไม่เสียประสิทธิภาพเมื่อยิงจากระยะไกล สร้างขึ้นบนฐานเฮาของ T-43 ซึ่งต่อมาเป็น M103 โดยมีการสั่งทำสองป้อมทดลองจากบริษัท United Shoe Machinery Corporation ของเมืองเบเวอร์ลีรัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกาลงนามเมื่อวันที่ 10 เมษายน 1952 ป้อมทดลองและแบบจำลองต่างๆ เริ่มพัฒนาไปจนถึงกลางทศวรรษ 1950 แต่สภาวะทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาเปลี่ยนไป หันไปใช้แนวคิด Main Battle Tank แทนรถถังหนักเฉพาะทาง ทำให้โครงการถูกยกเลิกในวันที่ 17 มกราคม 1957 -3 การออกแบบและสเปคเทคนิค 3.1 เฮาและระบบขับเคลื่อน เฮาใช้ของ T43 M103 โดยโครงสร้างทั้งหลายทำนองเดียวกัน เครื่องยนต์ Continental AV 1790 12 สูบ 810 แรงม้า Gross ขับเคลื่อนให้รถมีความเร็วบนถนนราว 34 กิโลเมตร ชั่วโมง ประมาณ 21 ไมล์ต่อชั่วโมง ระบบกันสะเทือนใช้ bar torsion และล้อถนนจำนวน 7 ล้อพร้อมล้อรางคืน Return Roller 3.2 ป้อมแบบ Oscillating ป้อมแบบนี้แบ่งส่วนบนล่าง ส่วนล่างหมุนรอบแนวนอนส่วนบน Roof จะยกขึ้นลงตามการเปิดออกของ hatch ทางออก ใน T58 ป้อมมีขนาดใหญ่ถึงประมาณเศษ3ส่วน4ของความยาวเฮา ปัญหาในการติดตั้งคือ boost silo turret bustle ชนกับท่อไอเสียของเครื่องยนต์และ OS Generator จนต้องเลื่อนท่อออกไป 20 นิ้ว ประมาณ 51 เซนติเมตร เพื่อให้เหมาะสม จุดเด่นคือมีทางออกฉุกเฉินใหญ่ด้านหลังด้านบนเพื่อให้ลูกเรือออกได้เร็วในกรณีฉุกเฉิน 3.3 อาวุธหลักและรอง ปืนหลักคือ 155 มิลลิเมตร Gun Howitzer T180 เดิมชื่อ T7E2 ซึ่งพัฒนาจาก T7 ของ Heavy Tank T30 สามารถยิง shell HEAT เจาะเกราะได้ประมาณ 406 มิลลิเมตร ที่ 0 องศา shell HESH HEP อีกแบบเจาะได้ประมาณ 178 มิลลิเมตร ระบบโหลดอัตโนมัติ Autoloader ใช้ไดรฟ์แบบหมุนรัง 6 รัง อยู่ใน boost silo ของป้อม อาวุธรอง ปืนกลนิ้ว 7.62 มิลลิเมตร แบบราวนิงและปืนหนักนิ้ว 12.7 มิลลิเมตร บนคัปโปลาของผู้บังคับการ 3.4 ลูกเรือ ลูกเรือประกอบด้วย 4 คน ผู้บังคับการ ผู้เล็ง ผู้ขับ ผู้โหลด และในบางแหล่งอาจเขียนว่า 5 คนรวมผู้ช่วย วิทยุ 3.5 น้ำหนักและข้อจำกัด น้ำหนักโดยประมาณ 62.5 ตัน ประมาณ 125,000 ปอนด์ ความเร็วบนถนนราว 34 กิโลเมตร ชั่วโมงถือว่าไม่เร็วเลยเมื่อเทียบกับรถถังกลางหรือ MBT รุ่นใหม่ มุมเลี้ยวและยกป้อมมีจำกัด ยกขึ้นบวก 15 องศา ลดลงลบ 8 องศา ซึ่งหมายความว่าในภูมิประเทศเอียงชันหรืออุปสรรคสูงอาจเสียเปรียบ ขีดขีดขีด 4 จุดเด่นและข้อด้อย 4.1 จุดเด่น ขนาดปืน 155 มิลลิเมตร ถือว่ามหึมาในยุคต้นสงครามเย็น สามารถเจาะเกราะหนาได้มาก ระบบโหลดอัตโนมัติช่วยเพิ่มอัตราการยิงได้ อย่างในเกม บทวิจารณ์บอกว่าประมาณ 2.6 วินาทีต่อรอบในโหมดจำลอง เฮาของ M103 มีเกราะที่ดีอยู่แล้วและเมื่อรวมกับป้อมใหม่ T58 ถือว่าเป็นรถถังหนักที่น่าเกรงขามในทางทฤษฎี 4.2 ข้อด้อย ความเร็วต่ำมากเมื่อเทียบกับรถถังรุ่นกลางส่งผลต่อการเคลื่อนที่และการหลบหลีก ขนาดใหญ่และโปรไฟล์สูงทำให้กลายเป็นเป้าหมายง่ายในสนามรบ ระบบ Oscillating Turret มีข้อจำกัดด้านมุมยกลดซึ่งทำให้การยิงในภูมิประเทศเอียงหรือขึ้นลงเขาลดประสิทธิภาพ โครงการไม่ได้ไปถึงการผลิตจำนวนมาก มีเพียงตัวต้นแบบ 2 ป้อม เท่านั้น ขีดขีดขีด 5 เหตุผลที่โครงการถูกยกเลิก แนวคิดของสหรัฐอเมริกาได้เปลี่ยนจาก รถถังหนักที่มีปืนใหญ่มาก เกราะหนามากไปสู่แนวคิด Main Battle Tank MBT ซึ่งเน้นสมดุลทั้งเกราะไฟและความคล่องตัว ค่าใช้จ่ายและการซ่อมบำรุงของรถถังหนักขนาด 60 ตันขึ้นเป็นเรื่องที่ยุ่งยากในเชิงโลจิสติก ในทางยุทธศาสตร์สงครามนิวเคลียร์และยุทธศาสตร์ใหม่ทำให้ รถถังหนักไม่ถูกมองว่าเป็นตัวเลือกหลักอีกต่อไป รถถังT-58 เป็นหนึ่งในโครงการรถถังหนักที่น่าสนใจที่สุดของสหรัฐในยุคสงครามเย็น ด้วยปืน 155 มิลลิเมตร ระบบโหลดอัตโนมัติ ป้อมแบบ Oscillating และ hull ของ M103 ที่มีเกราะหนาแต่แม้จะมีศักยภาพสูงโครงการนี้ก็ไม่สามารถก้าวสู่การผลิตจริงได้ เนื่องจากการเปลี่ยนยุทธศาสตร์ โลจิสติก และการใช้งานในสนามรบที่เปลี่ยนไป สำหรับผู้ชมในไทยแม้จะไม่ได้ใช้งานโดยตรงแต่การศึกษาโครงการนี้ช่วยให้เราเข้าใจวิวัฒนาการของรถถังหนัก และสามารถใช้เป็นบทเรียนสำหรับการพัฒนาหรือเลือกอาวุธยุทโธปกรณ์ในอนาคตได้ เมื่อมองย้อนกลับไปT-58 อาจดูเหมือน รถถังที่เกิดก่อนเวลา เพราะหลายแนวคิดของมันเช่นระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติและป้อมปืนแบบ Oscillating กลับถูกนำมาพัฒนาใหม่อีกครั้งในยุคปัจจุบัน เช่นในรถถังฝรั่งเศส AMX-13 หรือแนวคิด Autoloader ของ Leclerc และ TYPE 90 ของญี่ปุ่นซึ่งพิสูจน์ว่าความคิดจากยุค 1950 นั้นไม่ได้สูญเปล่าเลย นอกจากนี้ T58 ยังสะท้อนถึง ยุคทองขององค์การทดลอง ของอุตสาหกรรมอาวุธสหรัฐอเมริกาที่เต็มไปด้วยจินตนาการและความกล้าที่จะท้าทายขีดจำกัด ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตร หรือการผสมเทคโนโลยีจากปืนใหญ่มาติดในรถถังขนาดยักษ์ แม้สุดท้ายโครงการจะล้มเหลวแต่ก็เป็นรากฐานให้โครงการต่อมาอย่าง M103 และ MBT 70 ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดและก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ดังนั้นเมื่อเรามอง